สมัยมืออยู่บ้านไว้ฟ้าเฮือนกำกับขังดังเฮือนเต็งไปสองสามดังนี่แหละเฮือนบ่แคบทางคือกันบ้านชิ้นก็จะสิไปใส่บาตรโรคลงอยู่กองเตียงอีเมียเราไปหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้าเว้าภาษาข้อยฟังยากยากจักเว้าอิหยัง
มาภาษาใดดิ
บ่แม่นละเจ้าเว้ากำกวมจักเว้าอิหยังเจ้าว่าอิหยังเกาะหั้น
ไปว่าไปดินหายโลอยู่เฮือนกำ
อืม
แม่ข่อยไปตามหาข่อยลง
งั้นกำหัวจักบ่งั้นกำ
เพื่อนเขาขอดลูกอะ
เออ
อืม
งั้นกำ
เข้าใจไหม
บัดนี้อิหยังบัด
แม่ข่อยไปตามหาข่อยลงอยู่ใต้ตะแคเขาพุ่น
อืมบัดทีนี้เป็นจั่งใดบัด
แม่ไปน้ำไปไปรีไปรีแต่ตะแค่
แล้วเราก็ไปด่าติ แล้วก็ไปด่าอยู่เฮือนกำ
เออเอาบัดทีนี้เปิด
จกหนึ่งสองสาม
อ่ะ
จักว่าสิใส่อิหยังอืมซากเอาล่ะสิใบบ่นี่
จังเหลียวจังไปเหรอเออนั่น
อืมเอาเอามันเบิดนี่แหละอืมไป
มาสิเปิด
เฉลย
เปิดดูใส่เลยดูสุดท้ายเสียเงินผู้อีกทักถึงใด
น่ะอีหลีเจเสียงอันอีหลี
แม่นี่ว่าทักถึงใดว่าสิบใบเนาะ
สิบใบห้าละไว้ลงหลายดอกถึงหาไปได้ถึงต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
กลับมาสองหมื่น
อืมเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไปเดี๋ยวสอง สี่หมื่นพอดี
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไป
สี่หมื่นพอดีครบเนาะ ไป
เอ๊ะไปสองสามสี่ออกงาม
บ่ถึงหาเนาะ
อีกเลย
มันแห้งคักบาดทีนี่
ตาหนึ่งตากวนออกยังไงตากวนออกยังไง
หมุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จะมือตากวนออกยัง
แต่ก้อนบ่
เก้าสิบเอาก่อนมันออกหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสามสองเด้ ที่ข่อย
บ่แม่นไม่ออกหกสามสอง
ที่เจ้ว่าสิเต็งหกเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยเขย่าเล่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใครเอาเหรียญนะบ่ใครเอาอีหลี
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตอนเขย่าอีหลีบ่ ตอนเขย่าอีหลีมันออก
สิบ
ห้า
แม่นอยู่หาอีหลีหาเอียวเอียงวะ
นี่
ห้า
เห็นไหม
ห้าสองห้าสองเอี่ยวมันออก
ไม่ถึง
มันออกห้าสามสองหรือห้าสองเอี่ยวนั่นแหละ
ห้าสี่เอียว
ที่จะเอามาใส่ตำเอียวเห็นไหม
อืมหาเอียว
มันออกหาสองเอียว
หาสี่เอียว
ห้าสี่เอี่ยว พอแล้วบ่ดอก
เอาเบิ่ง
หนึ่งสองสามเจ็ดเอา
ว่าหนึ่งสองสามอะไปซองต่ำมันยังบ่ทันมี
อืม
โอ้ได้ผู้เดียวเลยนี่
เออเอาบ้า
ได้ผู้เดียวก็เอาไปติ
แม่นอีหลี
ใส่ตำสองมาถือ
หาสี่เอียว
อ่าเอ้ยกูก็เลยไปเสียใส่หนึ่งสอง
ตำสาม กิน กิน
โอ้เบิดทางออก
กิน
หาเสียจังไป
ยี่สิบใบ
ไปสี่ดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปถึง เต็งเสีย
เป็นไรเจ๊
เจ็ดแปดเก้า
ทุน
ร้องเสียงดัง
สิบ
เสียทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปฏิเสธตามเอียวบางคนบ่ใส่ยึกยักยึกยัก
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
อืมเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เท่าใดล่ะ
เดี๋ยวก่อน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไป
มาครบกันสิบใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ
เอาฟัง
ถ้าแต่วันมันบอก
ขอชาร์จไปให้หน่อย
ถ้าแต่มันบอกเต็มเต็มกลับมาคืนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คนละสาย
ไม่เก็บไว้เฉย
อ๋อ เดี๋ยวบอกว่ายืมสายเจ๊หน่อย
แปดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าฮะ
เออเดี๋ยวฉันให้
ชัดๆเลยอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไอ้อ้วนๆนี่บอก
อืมแทงไปสิดิแทงบ่ได้มากเลยห้าสี่เอี่ยว มีสอง
คือลงเลย
เอา
สามสี่ห้าเจ็ดเท่าไหร่เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไปเลยเน้นๆ
อืม
อืมพูดไปเอามาเติม
ให้เจียว
เอาวะเดี๋ยวเสียตี
ให้เจได้สิมาเจเสียยัง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เต็งเอี่ยวต่ำเต็งต่ำอืม
ไปอยู่เอียวต่ำ อันนี้เต็งต่ำ
อืม
เต็งต่ำอันนี้อยู่ต่ำเอียว
โอเค
เอียวตำอยู่เอียว
รู้เรื่อง
รู้เรื่องไหม
ตำ
รู้เรื่อง
โอเครู้เรื่องก็เตรียมใจ
ห้าห้าหก
เรียบร้อยใครเตรียมใจกันแน่ กินหมดหนึ่งสองสาม
ถูกแล้ว
สี่ห้า
ถือกี่ใบ
หก
เจียวะ
เดี๋ยวจะนับให้ดู
ไปเอามาคุณนะคุณเจียวะ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
อันนี้อะไร
เต็งหกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจบอกคุณไปเอามาคุณไว้เด้อว่าเอาเลย
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไอเจใจว่าซึน
แปดเก้าสิบอืออ้าวแล้วก็ยังหกสูงกี่ใบ
อันนี้อะไร
หกสูงสิบใบ
โอ้ยให้เพิ่นถึงกับแม่เพิ่นนั่งนั่นน่ะสอง
นั่งเฮิงเลยเด้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเพิ่นนั่งตั้งหงตั้งเหิงแล้ว
อืม
บ่เคยถือจักเถื่อ
เจ๊ให้ฟังไอเจ๊
ลูกก็บอกเป็นได้อีแม่อีแม่ <laughs> บอกว่าหลายภาษาอีแม่อีแม่เพิ่นหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สี่ห้าหก
เต็งหก
มันก็ต่อวันหนึ่งเนี่ย
หนึ่งสามห้าหกเอาเข้าไปบ้านที่จักสิเป็นยังไงแหละหนึ่ง
ทำนั่นแล้วข่อยลง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เศร้าใบ เขียนเขียน
สองเอียวเหรอ
อืม
คิดว่าอยู่แล้วว่าสองอย่างก็มักอยู่แต่ว่าฝืน
เจ็ดแปดเก้าอืมสี่ห้าหกไม่ใช่หกสองเดียว
นี่วะ
เออ
ใส่หกสองเอียววะ
อืม
หกสองเอียวเนี่ยเนาะ
อืม
รู้เรื่อง
เรียบร้อย
เปิด
เปิดกิน น่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองเอี่ยวแม่สองสามอู้ได้หมดอ่ะ
มักอยู่มักสองเอียว
ปาดทีโทจ่ายเบิดเลยวันติงหกกิน
ว่าฝืนยังวะลองฝืนเบิ่งนะ
อันนี้ หกสองเอียวเนาะ
อืม
ยี่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังว่าฝืนฝืน
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
มาสิใส่ ไปฟ้าสองกัน
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปตามเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
มาใส่สองเดียวแปดสอง
หนึ่งสองสาม
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไปสองเอียวสี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
บอกหนึ่งสองสามเลยนะ
หมดมันมาได้กิน
สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
ของหวาน
สามสอง
หมด หมดคิว
หมดคิว
สามหมื่น
แม่นคือสิตาย
อืมไม่คิว.
หนึ่งสองสาม
จอมันโทรศัพท์อยู่
สี่ห้าหก
เอออีกแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เป็นแต่ได้กินไก่ KFC บ่นอ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
โอ้ย แห้งใจ อ้าวแบตคือบ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลุ้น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 
นี่หมื่นหนึ่ง
รุ่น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 
ดุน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 เจ๊บอกดุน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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างละหมื่น
เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่มีวีเบล
เจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสามหนึ่งสองสาม
ไม่อื่นมา เออมัน
สี่
อื่น
ผัก
ห้าหกเจ็ด
ก็วันเสาร์ก็เบิดสิทธิ์
เออมันสุก
แปดเก้าสิบ
อืมวันศุกร์ก็เบิดสิทธิ์แล้วมื้ออื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่มาใช่กับวันจันทร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
วันนี้ยี่สิบสามเลย ยี่สิบสี่มื้ออื่น
อืม
โอ้โหโห
รอสี่เอาหนึ่งสองสามเออว่ะเออมันถือมันถือมันถึงนำเด้
หมุนอีกบ่หมุนสิเป็นสี่ติสี่เอี่ยวห้าสามสองติ
อืม
ห้าสี่เอี่ยวดีกว่ามั้ง
นิ่งยัง
อืม
สามสองไปแต่สิกำ
เอาเปิด
เปิดไหมจะโอไหมเนี่ย แม่นอีหลี
สี่สามแล้ว
อืม
สี่สามเอียว
ได้สองใบเนอะน่าเกลียดจริงๆเลย
บอส
อืม
สองสามสี่ห้าไปเลย
อ่าสิใส่แม่นเนาะ
อืม
ห้าสี่เอี่ยวแม่นเป็นสายมาแม่นเบิด
ถือเซย
เรานึกว่าจะสามสี่ห้า
ห้าสี่เอียว
เออ
เราก็เล่น
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
สามสี่ห้าเต็งห้า
ไปกินเซย
เต็งสี่
มีกินเสยมาใส่ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนี่ย
ไปกินเซยของเพิ่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสามสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
บอกจับสี่สามก็เอาเลยเอาเลย
จับแล้วเลย
แปด
จับแล้วเอาไปใส่เลย
มันได้ไม่ถึงหกใบนี่แหละเลยเอาออก
เก้าสิบไปสี่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไปสี่ต่ำเอ้ยต่ำเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
หกสี่หกสี่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกใบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่หกสี่ยี่สิบสี่ไป
เคโซกุลี
อ๋อ
เดี๋ยวนะไฮโล
สอง หนึ่งสอง
เก็บของข่อยอยู่ไสว่า
อะลูกสาวหลาแล้วมาลงเนี่ย
อืม
อืมโอ้พอจะแทงถูกหน่อยก็จะมาเปลี่ยนกันอีกอะ
กินกาแฟเย็นแล้วปวดเหี่ยวดูขี้ข้านลุก
ไฮโลสิที่เด็ด
ไปหาแพมเพิร์ดมาใส่ไปกันนะ
ที่
กะ
เอาปะนั้น
ที่เด็ด
เหี่ยวใส่อยู่ล่ะ
เลยบ่
บัวจะอาย
คือว่าเพิ่นเพิ่นมานุ่งกะอยู่
จะเอาปะนั้นเลยบ่
บัว สิเขินที่คอแล้วนะโย
อ่ะเบิ้ง
เห็นแต่พี่ตุ๊กคนที่รู้จักกันเลี้ยงมา
เอาฟัง
ใส่เพิ่นเพิ่นนอนว่าเพิ่นได้เหี่ยวบ่นี่
ไฮโลตายตามใครวะ
มันบ่ตายมันไปเลย
บ้าออกอีกคือเก่าล่ะสี่ขามเอียว
นี่บ่
แมนหกสอง
หกสองบ่มีบ่มีตังค์ให้ลูก
อืม
หกเอี่ยว
หกสาม
หกสามสี่เอี่ยวหกสี่เอี่ยวหนึ่งสองสามสี่หกสี่เอี่ยวถ้าเรือมาใส่สิบเอ็ดเด้อ
เนาะหกเอียวก็เอาเดี๋ยว
อืม
บ่ได้เอาหกเอี่ยว
เนาะก็ว่าเมื่อกี้
ก็สี่อะ
โอ้
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่
บ่
สี่เบาหกเอียวเบา
หนึ่งสองสามเอาแค่นี้ละ
อันนี้หกสองนะนี่
หกสองเออเอา
อ๋อหกสอง
ฮะ
เอา
หนึ่งสองสามสี่พร้อมเนาะ
อืมเอามาใส่หกสี่เอา
หกสี่เอาไปเปิด
เดี๋ยวมาใส่สิบเอ็ด
อืม
ทำไมมันเป๊ะ
นาน
หกห้า
แบบนี้
หกเอียวจริงๆ
เอี่ยว
หกห้าเอียว
นี่ไปถือตัว
หนึ่ง
เอียว
ตัวไม่ถูกตัวนี่
สอง สามสี่เนี่ยเนาะ
อืม
หกสี่เอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
เอาสิบสอง เฮ้ยสิบเอ็ด
หกเอียวของข่อยเนี่ย
เดี๋ยวหกอยู่
ของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
หกหาเอียวงามเนาะ
อืม
เต็งหกหนึ่งสองสาม
สิบห้าใบแล้ววะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
สิบห้า
เหมือนเต็งสิบห้าใบเนาะทุกคนนะ
สิบสามสิบสี่สิบห้า
ทุกมื้อนี้เด่นเพียงหา
หนึ่งสองสาม
เออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
เด่นสาวบ่ได้
อันนี้
หกใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปหกเอียว
หกหกสูง
เต็งต่ำผ้าปากเต็งต่ำผ้าปากเต็งต่ำ
ได้เนี่ยล่ะ
นะเบิดนะ
ส่วนเน้นบ่
นี่พอปะเอาปะเนี่ย
อืม อันนี้ก็เอาไป
อืม
อืม
นี่ เอาไว้แต่สองอันนี่แหละ
อืม โอเคผ่าปากเต็งต่ำ
อ่าผ้าปากเต็งต่ำ
เบิ่ง
นานแน่
ว้าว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 
หกสูงเต็งหก
หกหกห้า
ห้าสองบ่หกสอง
ได้แต่เต็งห้าด้วยนี่
ผ่าปากเต็งต่ำเดี๋ยวข้อยสิไล่ให้ เต็งห้า
ได้เป็นหกสูงยี่สิบใบ
สิบใบ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
สิบ
หกสูงหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สามสี่ห้าหก
อย่างละสิบ
เอาเต็งห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกก็น่าจะสิบอะ
อืมสิบใบเหมือนกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอย่างละสิบใบ
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อย่าง
หกหมื่น
เจ็ด
ละสิบใบ
เลย
แปดเก้าสิบอะสามหมื่น
เบิดเลย
อันนั้นก็สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณจ้า
ครบเบิดแล้วบ่
ครบแล้ว
เต็งหกเต็งหกเต็งห้าหกสูง
จ่ายไวจ่ายเร็ว จ่ายเร็วจ่ายไวจ่ายไวจ่ายจริงเจ้านี่แหละ
ติงตัวหกขึ้นนี่ละหกสอง
มันมีดอกสามนี่สามสองหกใบเต็งสี่เอามาเต็งหาเนี่ย
เต็งหกมาเต็งห้า
เต็งสี่มาเต็งห้า
เต็งหกมาเต็งห้า
เต็งหกมาเต็งห้า
นี่วะ
อืม
เต็งห้านี่
อืม
ซ้ำนี่เห็นปะ
อันนั้นไหมล่ะ
เปิด
อืม
สาม
สามสี่ห้า
อืมยอมเบิด
สามสี่ห้าเรียบร้อย
เต็งสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเต็งห้า
ไปเต็งสามก็บ่ให้เพิ่นโลด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่ง
อันนี้เอาไปเต็งสาม
บ่ได้เต็งหมื่นห้าเต็
สองสามสี่ห้าหก
บ่
เต็งหมื่นเดียว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
พูนหมื่นหาอยู่ เอาไปเต็งเต็งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
เต็งหาได้หมื่นหา
อันนี้สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่
เรียบร้อย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
เจ๊มาดีวันนี้
ลูก